เป็นรีวิวเกมของ มัฟฟิน นะครับ ในการแข่งโกลีกนะครับ รอบหก รอบเจ็ด รอบแปด นะครับ เกมนี้เป็นหมากขาวนะครับ ในรอบที่หก อันนี้เล่นออกมาเป็นโจเซกิที่ยาก แต่ว่าหมากขาวเนี่ยเดินถูกทั้งหมดนะครับ อ่ะ ต่อไปเนี่ยหมากดำต้องเล่นแบบนี้ครับ โจเซกิ ขาวจะเบียด นะครับ อันนี้เป็นโจเซกิ มาดูในเกมครับ อันนี้หมากดำเนี่ยเล่นผิด ขาวแบบนี้ก็เป็นหมากลับที่ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่เป็นไปได้นะครับ เล่นแบบนี้ออกมาเนี่ยข้างในมุมเนี่ยเป็นโคะนะครับ แต่ว่ากินแล้วเนี่ยดำไม่ใหญ่ ขาวเนี่ยสามารถเล่นกดดันจากด้านนอกได้นะครับ แบบนี้ขาวดีกว่า ในเกมพอเล่นแบบนี้นะครับ อย่างนี้ต้องกลับมาจับกิน ทิ้งตรงนี้เนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับ มีขาวหนีออกมาได้ มีเรื่องนี้ออกมา ตรงนี้เล่นออกมานะครับ จริงๆแล้วสถานการณ์ตอนนี้ในมุมเนี่ยยัง ยังไม่จบนะครับ คือดำเนี่ยสามารถที่จะสร้างให้มันเป็นเซกิได้นะครับ อ่า เช่นถ้าเกิดเป็น อ่า ขาวทิ้งมือมาเดินนี่นะครับ แบบนี้เนี่ยข้างในเนี่ยเป็นยังเป็นเซกิได้นะครับ ดำยังไม่ตาย แต่ทีนี้พอถึงตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าโครงสร้างด้านบนของดำเนี่ยใหญ่ ทีนี้ขาวยังเล่นแบบนี้ก่อนได้นะครับ แล้วก็ตัดแบบนี้ ลูกนี้เนี่ยขั้นบันไดเป็นของหมากขาวอยู่ นี้มีการสู้ออกมาแบบนี้ได้ ก็เป็นลูกยากนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยไปแลกที่นี่ก่อนนะครับ อันนี้ข้างในเนี่ยมันยังมีอาจิอยู่นะครับ รูปร่างของหมากดำเนี่ยจุดอ่อนเยอะ แล้วขาวก็มาเล่นที่นี่ ดำเล่นตรงนี้นะครับ ถ้าขาวอยากเล่นง่ายๆเนี่ย เล่นโครงสร้างด้านบนแบบนี้ก็ได้นะครับ นี้ดำ อ่า ขาวเนี่ยเลือกเล่นโจมตี อันนี้น่าจะเป็นหมากที่ช้าไปนะครับ ของหมากดำ ถึงตรงนี้ถ้าขาวจะเล่นง่ายๆเนี่ย เล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ เดินลอดกลุ่มด้านล่างก่อน เล่นหมากนี้เนี่ยในเกมเนี่ยเหมือนจะเป็นหมากที่ช้าไปหน่อยครับ ดำเนี่ยได้โจมตีนะครับ แล้วดำก็มาสู้โขตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยดำเล่นโคแบบนี้นะครับ ทำให้สีขาวเนี่ยได้กิน ทั้งๆที่ดำเนี่ยสามารถทำให้มันเนี่ยเป็นเซกิได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเล่นมาเนี่ยดำขาดทุนมาก นะครับกลายเป็นว่าขาวเนี่ยได้ได้กินมุมไปแล้วตอนนี้ ทีนี้พอดำเล่นโคะต่อมาเนี่ยเนื่องจากว่าขาวเนี่ยได้กินแล้วเนี่ย โคะเนี่ยจะเยอะนะครับสำหรับดำ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสีขาวอาจจะแพ้โคะนะครับแต่ว่าหาโคะแลกเปลี่ยนได้นะครับเช่นเล่นทางด้านซ้ายบนแบบนี้ก็มีโคะเยอะนะครับ เล่นทางมุมซ้ายล่างแบบนี้ก็โคะเยอะ แต่ขาวมาต่อที่นี่เนี่ยเป็นการเล่นที่ขาดทุน นะครับเพราะว่าขาวเนี่ยตายเยอะขึ้นนะครับจากการที่ดำเนี่ยได้เล่นที่ คิว สอง ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติ ขาวเล่นโคะถ้าเกิดดำจบโคะก็จะจบแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ได้ใหญ่เหมือนในเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกม นะครับตรงนี้โคะนะครับ เป็นหมากที่เล่นโคะแล้วขาวก็ขาดทุนเหมือนกันนะครับตอนแรกดำขาดทุนก่อนขาวก็มาขาดทุนด้วย อ่ะตรงนี้นะครับขาวเลือกเล่นโคะที่ เล็ก นะครับการเล่น ในมุมเนี่ยใหญ่กว่านะครับพอขาวเล่นโคะที่เล็กเนี่ยดำก็จบโคะแบบนี้ จากที่ขาวเนี่ย เกมนำนะครับกลายเป็นเกมกลับมาสูสีกันนะครับอันนี้ขาวได้กินแค่สองเม็ดแต่ดำเนี่ยก็ยังรักษาโครงสร้างส่วนใหญ่เอาไว้ได้นะครับ ผลลัพธ์ตรงนี้ออกมาเนี่ยขาวไม่ไม่พอใจ ตอนนี้เทียบเปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ยขาวดีกว่า จริงๆแล้วตรงนี้นะครับขาว เดินสร้างรูปร่างด้วยหมากนี้ได้ ถ้าดำรับขาวหนีบดำเชื่อมนะครับ แล้วขาวก็ขยายแบบนี้ ขาวตรงนี้ก็ ขาวกลุ่มด้านล่างเนี่ยก็รอดสบาย นะครับถ้าตัดนะครับขาวตัดกลับนะครับแล้วก็ได้หมากสร้างรูปร่างห้องนะครับ แบบนี้ขาวก็รอดง่าย ตรงนี้เล่นออกมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ขาวเนี่ยสูงกว่านะครับ แต่ จะเปอร์เซ็นต์สูงกว่าต่อไปได้เนี่ยต้องเห็นเทสุจินะครับก็คือหมากนี้ อันนี้ถ้าเกิดเราดูรูปการแลกเปลี่ยนง่ายๆเนี่ย ดำจะรับนะครับ ขาวได้เดิน อันนี้เล่นออกมา เป็นประมาณนี้นะครับ แบบนี้เกมขาวเนี่ยจะได้เปรียบ ขาวในเกมเนี่ยไม่เห็นเทสุจินะครับ ไปเล่นเดินลอดแบบนี้ ตามตรงนี้รอดแล้วนะครับ ถ้าเกิดได้โจมตีอันนี้เกมดำดีกว่าชัดเจน ตรงนี้ อันนี้ก็ปิดได้นะครับ ถ้าตัดเราก็เล่นแบบนี้ได้ อันนี้ถึงตรงนี้เนี่ย เกมดำก็ออกมาดีกว่านะครับ เดี๋ยว มาดูเกมต่อมาครับ อันนี้จะเป็นเกมในรอบที่เจ็ด ครับ มัฟฟินเนี่ยได้หมากขาว อ่า ตรงนี้นะครับเป็นจุด แรกนะครับ ซึ่งขาวเนี่ยควรจะรักษาฐาน นะครับ เล่นใจเย็นแบบนี้ อันนี้ไปเล่นนะครับ ด้านบนเนี่ย แล้วดำเนี่ยได้ทำลายฐานเนี่ยเป็นหมากที่ใหญ่มาก ต่อจากนี้เนี่ย ควรจะใช้ประโยชน์จากด้านบนนะครับ ควรจะเล่นออกมาแบบนี้ ถ้าดำรับด้านล่างนะครับ ขาวมีตัด นี้จะออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าดำรับนะครับ ฮาเนะตัดแบบนี้ ขาวต่อลง ดำเชื่อมนะครับ ขาวเดินนี้ นี้ออกมาประมาณนี้นะครับ ในเกมขาวได้เล่นแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยหมากต่อไปเนี่ยควรเลือกเชื่อมมากกว่านะครับ จะเชื่อมแบบนี้หรือเชื่อม ปากเสืออย่างนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่เลือกเดินแบบนี้ออกมาเนี่ยมีจุดอ่อน ถูกตัดนะครับ ซึ่งวิธีการรับหมากตัดที่ดีกว่าเนี่ยก็คือการเดิน เชื่อมแบบนี้ ในเกมเนี่ยมัฟฟินเลือกเดินต่อลง ขาวเดินหนีนะครับ จุดสำคัญนะครับ ควรจะต้องเดินต่อนะครับแบบนี้ ถ้า ดำเลือกช่วยสองเม็ดด้านบนนะครับ ขาวเนี่ยเดินลอดในมุม อันนี้ออกมาอย่างดูอย่างใน variation ก็โอเคครับ นะครับ อันนี้ เอ ไอ ก็แสดงให้ดูนะครับ ในเกมเนี่ยเลือกเดินกระโดดนะครับ เป็นเชฟที่ผิดพลาด ทำให้ดำเนี่ยได้ทำลายรูปร่างนะครับ จุดสำคัญเนี่ยก็ต้องเดิน เชฟนี้นะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะถูก ขาว อ่ะถูกดำนะครับฮาเนะขึ้นนะครับ ขาวลอดในมุม นี้ดำอาจจะออกมาแบบนี้ ขาวกดนะครับ นี้ออกมา เป็นแบบนี้นะครับ ก็ดีกว่าในเกมจริง ในเกมจริงเนี่ยพอขาวต่อนะครับ ดำได้เดินทำลายรูปร่างเม็ดนี้นะครับ เกมของดำเนี่ย ดีกว่ามากๆนะครับ ได้กดหัว อันนี้เล่นออกมาเนี่ยลอดในมุมก็ไม่ค่อยสำคัญนะครับ แล้วก็ ถูกสีดำนะครับทำกำไรในมุมซ้ายบน โดนล้อมโจมตีแยกสองกลุ่ม พยายามหนีกลุ่มทางด้านซ้าย แต่ว่า ดำเนี่ยได้ล้อมโจมตีตรงกลางนะครับ แบบนี้ เกมนี้ขาวก็แพ้แล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาดูเกมต่อในรอบที่แปด รอบแปดนี่มัฟฟินจะได้หมากดำ สำหรับรูปนี้นะครับ ก็มีโจเซกิง่ายนะครับ ของ หมากขาวก็จะมีเดินกระแทกนะครับ ดำได้อัตลิขาวอัตลิกลับ เล่นออกมาแบบนี้นะครับ ขาวเนี่ยได้มุมใหญ่แต่ดำได้เซนเต้นะดำดีกว่า แต่ก็แต่ก็เล่นได้ครับ ในเกม อันนี้ก็เป็นเดี๋ยวเราดูก่อนในเกมเนี่ยจะเป็นโจเซกิ ตรงนี้นะครับ สีดำเนี่ยทำฮาเนะสองจังหวะนะครับ แล้วก็ขาวเนี่ยได้กด ดำอัตลิแรกนะครับ ขาวเนี่ย ได้เดินหมากกระโดด ซึ่งเป็นหมากเซนเต้นะครับ ทำให้เนี่ยสามารถตัดกิน ห้าเม็ดได้สำเร็จ นี้จบมาแบบนี้นะครับ คือดำเนี่ยได้ลอดในมุมนะครับ แล้วก็ได้ด้านนอกออกมา ขาวเนี่ยได้กินตรงกลาง รูปนี้เป็นเป็นโจเซกินะครับ แต่ว่า เอ ไอ เนี่ยเจอรูป ที่ทำให้รูปนี้เล่นไม่ได้ เป็นแบบนี้ครับ เราย้อนกลับไปดู จังหวะที่หมากขาวเนี่ยกระโดดนะครับ ดำเนี่ยไม่ควรกินนะครับ หมากที่ไว้ใช้จัดการกับขาวเนี่ยก็คืออัตลิจังหวะนี้ คราวนี้ถ้าเกิดขาว เชื่อมนะครับ คราวนี้ดำกิน คราวนี้ถ้าเกิดตัดเนี่ย ดำเนี่ยจะไม่เชื่อมนะครับ ดำจะกินทันที ในขาวอัตลิดำเชื่อม อัตลิเชื่อม แบบนี้ดำสามารถกินขาวสี่เม็ดได้ ทำให้ตรงนี้เนี่ย พอดำกินนะครับ ขาวเนี่ยก็ต้องกินแล้ว ดำได้เดินแบบนี้นะครับ แบบนี้ สีขาวเนี่ยก็ไม่ได้กิน ดำตรงกลาง นะครับ อันนี้เป็นรูปไว้ไว้เล่นนะครับ ก็ไม่ใช่โจเซกิแล้ว ในเกมเป็นโจเซกิ โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยในเกมมัฟฟินเลือกเดินโจมตีมุมซ้ายบน ว่า เอ ไอ ให้มีรูปนี้นะครับ บุกแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดขาวเดินปิดนะครับ ดำเดินออกมา ถ้าขาวโจมตีด้วยการหนีบ ดำกระแทก ขาวถอย ดำต่อขึ้นนะครับ ขาวต่อ ดำมีหมากฮาเนะ ผ้าขาว เดินออกมาแบบนี้นะครับ หมากต่อเนี่ยเป็นหมากที่ใหญ่ ถ้าขาวเลือกล้อม แบบนี้ดำรอดได้สบายนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่ใช้บุกได้ ในเกมเนี่ยเลือกเดินจุดนี้ ขาวรับ ตรงนี้เลือกเดินจุดใหญ่ทิ้งไว้ก่อนแล้วเลือกมาเดินจุดใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ ดำเลือกกระโดดนะครับหนีตรงๆเนี่ยทำให้เปอร์เซ็นต์ลดลง นี่ถ้าเกิดเดินแบบนี้นะครับแล้ว ถ้าทิ้งมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็เยอะกว่า พอกระโดดนะครับขาวได้โจมตี ตรงนี้เนี่ย ดำอาจจะกลับมาเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ขาวเดินตรงนี้ดำก็ยังรอดได้อยู่ ตรงนี้พอดันออกมาเนี่ยกลายเป็นว่า ขาวเนี่ยได้กลับมาล้อมโจมตีดำ ถึงตรงนี้เนี่ย อาจจะต้องเอาเซนเต้นะครับ เพื่อให้แต้มเนี่ย balance อยู่ ทีนี้พอ หนีจากกลุ่มนี้นะครับแบบนี้เนี่ย ขาวได้เดินจุดใหญ่ก่อนเนี่ย แต้มของดำเนี่ยก็เสียเปรียบ อันนี้เล่นออกมา นี้ถูกกดนะครับ แต่รูปร่างของหมากขาวเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่นะครับวิธีจัดการที่ถูกเนี่ยต้องเชื่อม ขาวจะเล่นท่าหนีนะครับดำเชื่อม ขาวเดินป้องกัน แล้วดำก็กลับมาปิดมุมนะครับ แบบนี้เปอร์เซ็นต์ของดำเนี่ยจะดีขึ้น ย้อนกลับมาครับถ้าขาวเนี่ยไม่หนีนะครับกลับมาตัด ดำจะมีเม็ดต่อ ครับเล่นเล่นออกมาแบบนี้เราดูกันต่อ นี้จบออกมาเนี่ย เป็นเซกินะครับ ที่แบบนี้เนี่ยดำได้เซนเต้ด้วย นะครับ แบบนี้เปอร์เซ็นต์ดำก็ดีกว่าเพราะว่า สามารถทำลาย พื้นที่ของขาวนะครับแล้วก็ได้เซนเต้มาเดินจุดใหญ่ต่อ ในเกมเนี่ยเล่นออกมานะครับ ไม่ได้เล่นแบบนี้ก็เสียเปรียบนะครับ ก็จบเกมขาวก็ชนะไปนะครับ โอเคครับก็จบคอมเมนต์ไว้เท่านี้ครับ